สวัสดีค่ะทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tarot underscore mint ห้าหกเก้า กันนะคะ วันนี้ค่ะนะคะ เราจะมา random คลิปกันนะคะทุกคน หัวข้อนะคะ ข้อความจากไพ่นะคะที่สำหรับคนที่มาเจอ random คลิปนี้นะคะ ไพ่มีข้อความใดอยากจะสื่อถึงคุณนะคะ ก่อนอื่นเรามาล้างพลังงานก่อนนะทุกคน โอเค เมื่อเราล้างพลังงานเสร็จแล้วนะคะ เราก็มาเริ่มดูกันได้เลยค่ะ อันนี้แม่หมอใช้ไพ่ทำขวัญ Oracle นะคะทุกคน เป็นไพ่ของคนไทยเราเนี่ยค่ะ ศิลปินไทยเรานะคะ ไพ่สวยๆเยอะนะทุกคน เรามาดูข้อความ random ถึงพวกคุณกันเลยค่ะ ใบแรกนะคะ ผลกระทบเนาะ อันนี้แม่หมอนึกถึงไพ่ The Tower นะคะทุกคน ในเรื่องของการที่อะไรบางอย่างมันจะส่งผลกระทบต่อคุณโดยที่คุณอาจจะยังแบบไม่ทันตั้งตัว เหมือนสายฟ้าฟาดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นในลักษณะของภัยพิบัติในรูปแบบต่างๆก็ได้นะคะ แล้วก็จริงๆเรื่องเรื่องคนตกตึกเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับอุบัติเหตุก็ได้นะคะ อุบัติเหตุทางด้านการเดินทาง อุบัติเหตุในเรื่องของการใช้ชีวิตประจำวัน เรื่องของการหกล้มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ให้ระวังให้ดีนะคะ ให้ใช้ชีวิตทุกย่างก้าวของคุณอย่างมีสตินะคะทุกคน ไพ่แรกก็มาเตือนเลยเนาะ ต่อไปค่ะ ปัญหา เห็นไหมในเรื่องของการใช้ความเร็วเกี่ยวกับยานพาหนะนะคะ บางทีอาจจะเป็นเหตุจากเอ่อความคึกคะนองของตัวคุณเอง หรือว่าเป็น เขาเรียกว่าอะไรนะ บางทีคุณอาจจะสร้างปัญหาให้กับคนรอบข้างคุณ โดยที่คุณอาจจะรู้ตัวหรือว่าไม่รู้ตัวก็ตามนะคะทุกคนเนาะ เพราะว่าถ้าเกิดว่ามันเกิดปัญหาขึ้นเนี่ย มันจะมีการเปลี่ยนแปลงขึ้นในชีวิตคุณอย่างแน่นอนนะคะ รุนแรง ว้าว มันไปในทิศทางเดียวกันหมดเลยอะทุกคนในเรื่องของการที่ให้ระวังในเรื่องของอุบัติเหตุ หรือว่าอะไรบางอย่างที่มันเกิดขึ้น เพราะว่าความคึกคะนองของตัวคุณ หรือว่าอาจจะเป็นคนรอบข้างของคุณ เป็นลูกหลานของคุณก็ได้นะคะ ให้คุณพยายามดูแลเขาให้ดี อยู่ในสายตาของคุณอยู่ตลอดเวลาอะไรอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็ช่วงนี้นะคะ อาจจะมีในเรื่องของการกระทบกระทั่งกันเกิดขึ้น อาจจะเป็นในเรื่องของการปะทะในเรื่องของวาจาก็ได้ เกิดความโมโห เกิดความใจร้อนอะไรอย่างนี้ก็ได้ค่ะในช่วงนี้เนาะ กับสถานการณ์อะไรบางอย่างที่มันไม่ค่อยลงรอยกันกับคุณกับคนรอบข้างคุณอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันอาจจะเกิดความรุนแรงขึ้นได้นะคะ บางทีอาจจะกระทบกระทั่งกับความรู้สึกของคุณ ความทรงจำที่ดีค่ะ บางคนคุณอาจจะมีการทะเลาะอะไรอย่างเงี้ยกับคนใกล้ตัวคุณก็เป็นไปได้เนาะ กับคนใกล้ตัวกับเพื่อนกับคนในครอบครัวอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งจริงๆแล้วคุณสามารถที่จะปรับความเข้าใจกันได้ด้วยดีเนาะ บอกว่าพอมีปัญหากันไปปุ๊บ พอถึงจุดที่คุณเริ่มคิดได้หรือว่าคุณเริ่มมีการตกตะกอนทางด้านความคิด เมื่อปัญหานั้นจบลงแล้วคุณเริ่มเพิ่งตระหนักขึ้นได้ว่าเออมันเป็นบทเรียนที่สอนเราเนอะว่า ต่อไปอย่าทำแบบนั้นแบบนี้อีกอะไรเงี้ยค่ะแล้วเดี๋ยวคุณกับคนในครอบครัวคุณกับเพื่อนของคุณคุณกับแฟนของคุณก็มีโอกาสที่จะกลับมาคืนดีกันได้นะคะทุกคนจากที่มีปัญหากันไปนะคะ งอกเงยค่ะ ใครที่ทำทำในเรื่องของ พืชสวนพืชไร่นะคะช่วงนี้เนาะใกล้จะได้ถึงเวลาเก็บเกี่ยวแล้วค่ะหรือว่าใครที่ทำในเรื่องของการ ทำประกันไว้นะคะทำประกันชีวิตไว้นะคะเร็วๆนี้คุณจะอาจจะได้เงิน เงินปันผลจากประกันชีวิตก็ได้นะคะเงินที่เงินก้อนอะทุกคนแล้วก็หรือว่าบางคนอาจจะเป็นในเรื่องของ คุณทำอะไรไว้บางอย่างนะคะแล้วเร็วๆเนี้ยมันจะได้มันมันจะคืนผลกำไร คืนมาให้คุณนะคะบางคนเนี่ยทำสมมุติคุณทำธุรกิจอย่างหนึ่งมานานแล้วนะคะในเรื่องของการค้าขายก็ได้ คุณทำมานานแล้วแต่ว่าลูกค้าคุณไม่ไม่ค่อยเยอะสักทีแต่เร็วๆเนี้ยคุณจะเริ่มเห็นผลแล้วค่ะจากการที่คุณทำอะไรแบบสม่ำเสมอเรื่อยๆอะไรเงี้ยค่ะแล้วลูกค้าคุณอะจะมีมาลูกเก่าลูกค้าเก่าก็เข้ามาลูกค้าใหม่ก็ สนใจนะคะเป็นไปได้นะคะทุกคน พิเศษค่ะ ใครที่บางคนอาจจะไปบนบานศาลกล่าวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือเนาะในเรื่องของการงานการเงินการเรียนอะไรอย่างเงี้ย นะคะถ้าเกิดว่าคุณได้สำเร็จผลแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะให้คุณไป แก้บนหรือว่าไปทำตามสิ่งที่คุณได้ ขอกับท่านไว้นะคะข้อแลกเปลี่ยนของคุณคืออะไรอะไรอย่างงี้ก็ได้นะคะทุกคนเนาะอืม ทำทำให้ถูกวิธีนะทุกคนแล้วคุณจะเกิดความสบายใจอะนะคะทุกคนเนาะ หรือว่าถ้าเกิดว่าใครที่ขอเฉยๆแล้วแล้วคุณไม่ได้บนบานอะไรอะไรเงี้ยก็คือว่าคุณจะได้ตามนั้นนะคะคุณจะได้ตามสิ่งที่คุณขอ ซึมเศร้าค่ะ บางทีเนี่ยแม่ขอขอปิดนะ บางทีในเรื่องของการซึมเศร้าจากเอ่อไพ่ที่บอกมาเนี่ยทุกคนก็คือในแง่ของการที่เขาจะให้คุณปล่อยวางกับอะไรบางอย่างเนาะอืมปล่อยวางกับอะไรบางอย่างให้ ให้มัน ให้ตัวคุณเบาขึ้นความคิดคุณ อย่าเครียดมากจนเกินไปนะคะเนาะอย่ากดดันตัวเองมากเกินไปนะคะรับช่วงต่อ บางคนอาจจะมีการรับช่วงต่อในเรื่องของกิจการ ที่บ้านก็ได้รับช่วงต่อจากกิจการของธุรกิจบ้านของคุณอะไรอย่างเงี้ยถึงเวลาที่คุณจะต้องรับช่วงต่อก็ได้นะคะมันจะเป็นสิ่งใหม่ๆสิ่งที่คุณไม่เคยเรียนรู้มาก่อนก็ได้แต่เร็วๆนี้คุณจะได้เรียนรู้นะคะคุณจะได้รับการสืบทอดจากรุ่นสู่รุ่นค่ะบางทีเนี่ยอาจจะไม่ใช่เกี่ยวกับเรื่องการงานก็ได้อาจจะเป็นเรื่องภูมิปัญญา เป็นภูมิปัญญาหรือว่าเป็นความรู้อะไรบางอย่างที่สืบสืบทอดเฉพาะครอบครัวของคุณก็ได้ อาจจะเป็นเวทมนต์คาถาอะไรก็ได้นะคะทุกคนเนาะ หรือว่าอาจจะเป็นแบบของที่แบบสำคัญมากๆก็ได้ คุณอาจจะได้รับช่วงต่อ อะไรบางอย่างที่สำคัญมากๆ เหนื่อยกาย นะคะ ช่วงนี้ใครที่ทำงานหนักเนาะ แม่หมอคิดว่า คุณอาจจะมีภาวะในเรื่องของความเหนื่อย เหนื่อยสะสมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ให้คุณ เขาเรียกว่าอะไรดีอะ ถ้าคุณเหนื่อยสะสมมากๆนะคะ แล้วร่างกายคุณเกิดความเหนื่อยล้า ความ ความทุกข์ ความท้ออะไรบางอย่าง ขอให้คุณลอง หาเวลาพักผ่อน นะคะ หาเวลาพักผ่อน หาเวลาที่คุณจะรีบูตตัวเองอะทุกคนนะคะ เห็นไหม รู้สึกดีนะคะ เป็นกระถางต้นไม้ที่ได้รับการรดน้ำนะคะ แล้วมันผลิบานเนาะ ช่วงนี้คุณอาจจะกำลังอยู่ในช่วงของแบบช่วงเวลาที่คุณรู้สึกเหนื่อย รู้สึกเหี่ยวเฉา ถ้าเปรียบเป็นหนึ่ง เป็นดอกไม้อะไรอย่างเงี้ยนะทุกคน คุณอาจจะรู้สึกว่าเหี่ยวเฉา รู้สึกไม่กระชุ่มกระชวยเลยอะไรเงี้ย คุณลองไปหาสิ่งใดก็แล้วแต่ที่ทำให้ตัวคุณเองอะรู้สึกเบิกบาน รู้สึกแบบ กระชุ่มกระชวยอะไรเงี้ย อาจจะเป็นแค่ ไปกินอาหารอร่อยๆนะคะ กับครอบครัวของคุณนะคะ ไปปรับ ไปปรับทุกข์ ไปปรับ เอ่อ ความ อะไรบางอย่าง เนาะ คุณลองทำอะไรกับใครก็ได้ที่คุณรู้สึกว่ามันเป็นการผ่อนคลายในรูปแบบของตัวคุณเองนะคะ ติดอยู่ในใจเนาะ บางคนอาจจะรับภาระในเรื่องของครอบครัวไว้เยอะนะคะทุกคน ก็เป็นไปได้เนาะ แล้วบางทีแม่หมอคิดว่าการปล่อยวางการไม่ยึดติดเป็นสิ่งที่ดีที่สุด นะคะทุกคนเนี่ยเห็นไหม พักผ่อนนะคะ พักผ่อนหาเวลาไปเที่ยวหาเวลาไปเยียวยาจิตใจตัวเอง พาหาเวลาไปทำเพื่อตัวเองสักครั้งหนึ่งก็ได้ทุกคน เนาะ คุณอาจจะลาลองลาหยุดหรือว่าลองทำอะไรบางอย่างที่ตัวคุณเองไม่เคยทำ นะคะ ทำอะไรบางอย่างที่ตัวคุณเองไม่เคยทำ กัลยาณมิตร คุณจะมีเพื่อนที่ดีนะเนี่ย บางคนมีเซนส์ที่ดีสามารถที่จะสื่อสารกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ อาจจะเป็นสื่อกลาง บางคนอาจจะเป็นพ่อหมอแม่หมอเป็นร่างทรง นะคะ เป็นหมอดูที่เป็นร่างทรงก็ได้นะคะ บางคนอาจจะทำงานในสายงานออนไลน์ ช่วงนี้การพูดคำจาของคุณหน้าตาของคุณจะมีเสน่ห์มากเป็นพิเศษเนาะ ใน ในเรื่องของการที่คุณจะทำอะไรก็แล้วแต่แล้ว มันจะทำให้คุณแบบ เออสามารถเรียกเงินเรียกทองได้ทุกคน บางคนช่วงนี้คุณจะมีออร่าเปล่งประกายนะ ช่วงนี้เป็นไปได้ให้คุณแบบ แต่งตัวให้แบบดูดีนะคะ ถ้าเกิดว่าที่ทำงานเกี่ยวข้องกับการใช้หน้าตา การดูบุคลิกภาพคุณอะไรเงี้ยนะคะ ทำบุคลิกภาพของคุณให้ดูดีนะคะ มีเสน่ห์นะคะ แล้วคุณจะมีแสง มีแสงออร่าออกมา มีความโดดเด่น เป็นเปล่งประกายเลยนะทุกคนนะ อืม ให้เน้นในเรื่องของการสื่อสาร การพูดจาการใช้ภาษากาย ภาษาพูดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วมันจะดีมากๆเลย แล้วคุณก็จะมีเพื่อน เพื่อนที่เป็นกัลยาณมิตรของคุณน่ะ เขาจะคอย ช่วย support คุณ นะคะ เนาะ โอเค ประมาณนี้นะคะทุกคน ต่อไปค่ะ อันนี้แม่หมอขอไม่เก็บไพ่นะทุกคน เดี๋ยวเรามาดูไพ่ดูอีก Wisdom กันนะคะ ว่าคุณจะได้ อะไรนะคะ อันนี้แม่หมอขอหนึ่งใบนะ สำหรับคนที่มาเจอ Random คลิปนี้ค่ะทุกคน คุณได้ใบนี้ค่ะ เดี๋ยวแม่หมอให้ดูใกล้ๆ เป็นผู้ชายคนหนึ่งที่ยืนท่ามกลาง มวลดอกไม้ อันนี้เหมือนเขา Photoshop เลยอะทุกคน ไม่เหมือนรูปจริงเลย Man in his heater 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 was in traveler open every door ทุกคนเห็นไหม ไพ่ยังอยากให้คุณออกไปตามหา ออกไปท่องเที่ยว ออกไปเดินทางนะคะ เปิดใจ เปิดทัศนวิสัยของคุณนะคะ ให้คุณออกไปเจอแสงแดดนะคะ เนาะ แสงแดดยามเช้านะคะ แล้วคุณจะรักใน ใน แสงธรรมชาติอะไรบางอย่างอะทุกคน บางคนอาจจะอุดอู้อยู่แต่ในบ้าน อยู่แต่ในห้อง หรือว่าอยู่ อยู่แต่หน้าโต๊ะทำงานของคุณอะไรเงี้ย คุณลองเอาตัวเองออกมาจากพื้นที่ตรงนั้นค่ะ ออกไปเจอกับแสงแดด ออกไปเจอกับ แสงไอร้อนบ้าง ออกไปเจอกับสายลมที่แบบ เร่าร้อนบ้าง เพื่อเติมพลังงานของตัวคุณเองค่ะ เนาะ พลังงานของแสงอาทิตย์เนี่ยจริงๆเขาช่วยเพิ่มในเรื่องของ energy นะทุกคน เนาะ meditate with Lepidolite ใช่ไหม Lepidolite for serenity นะคะ Seren serenity serenity นะคะ and compassion นะคะ อืม ให้คุณลองนั่งสมาธินะ กับหินชนิดนี้ Lepidolite นะคะ ทุกคน เดี๋ยวแม่หมอขึ้นรูปไว้ให้เนาะ เพื่อการที่คุณจะ มีการเปิดรับ เปิดรับความ ความเขาเรียกว่าอะไร ความอบอ้อมของธรรมชาติอะไรเงี้ยนะคะ ทุกคนอารมณ์ประมาณนั้นนะ นะคะ ลองหาซื้อกันดูนะทุกคนนะ โอเค นะคะ สำหรับคนที่มาเจอ Random คลิปนี้นะทุกคน แม่หมอขออวยพรให้ทุกท่านโชคดีค่ะ สำหรับท่านใดนะคะ ที่สนใจการดูดวงส่วนตัวนะคะ สามารถทักเข้ามาได้เลยนะคะ ทุกคน คลิปนี้ลาไปแล้วไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดี บ๊ายบายค่ะ